สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะ ใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่ติดตามมาตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะ ซาบซึ้งมากนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของความรัก ก็ขอให้ชาวราศีธาตุน้ำทุกคนนะคะ เจอความรักดีๆ แล้วก็มีความสุขมากๆในเรื่องของความรักนะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำในครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ คงไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยากที่จะเรียนไพ่กับเมย์เนี่ย เรียนดูไพ่เนาะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะสำหรับคอร์สดูไพ่ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ว่างสองที่นั่งสุดท้ายนะคะ อ่ะโอเค ไม่ให้เสียเวลานะ เริ่มเลยเนาะ ขออนุญาตดูความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ครึ่งเดือนแรกเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง Contract นะคะ หมายเลขหก หมายเลขสิบสอง The Temple Path นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Four Chakra Archangel Raphael เป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะต้องคิดและต้องตัดสินใจก่อนตกลงนะคะ ปลงใจกับใครสักคนหนึ่งหรือการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เส้นทางที่คุณกำลังจะเลือกต่อไปนี้นะคะ หรือว่าคุณเป็นเส้นทางที่คุณเคยเดินอยู่ หรือว่ากำลังเดินอยู่ตอนนี้เนี่ย เมย์มองว่ามันเป็นเส้นทางที่คุณเองอ่ะจะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาของการตัดสินใจทำอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือถ้าคุณเองมีเรื่องที่เกี่ยวกับจะต้อง การเซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่าพึ่งนะคะ ใจเร็วด่วนได้นะคะ พยายามอ่านให้รอบคอบ พยายามคิดให้รอบคอบก่อน นะคะ ค่อยตัดสินใจทำอะไรนะ แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีธาตุน้ำ จะเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะ ปรับตัว ค้นหาการเป็นตัวเอง ค้นหาความรักที่ใช่นะคะ แล้วก็รักษาหัวใจตัวเอง ถ้าคุณเองอกหักมานะคะ หรือว่าช่วงที่ผ่านมาเสียใจในเรื่องของความรักเนาะ มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีที่จะไปวิ่งไล่ตามหาความรักใหม่ๆ แต่มันเป็นจังหวะเวลาดีๆที่คุณเองเนี่ยจะต้องดูแลหัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้หัวใจตัวเองในช่วงนี้นะ อ่ะต่อไปนะคะ ไพ่หยางหมายเลขหนึ่ง ไพ่หยางเนี่ยจะเป็นไพ่พลังงานของผู้ชายนะคะ Chaos and Conflict นะคะ หมายเลขสามสิบสาม ใต้สำรับเป็นไพ่ Mending หมายเลขห้าสิบ สอง ถ้าคุณเองมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เมย์มองว่ามันจะมีการที่มีใครสักคนหนึ่ง take action เข้าหาคุณ แต่เมย์บอกกันนะว่าพลังงานของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มันยังมีอยู่ ระวังนะคะ การพูดหรือคำพูดที่แข็งๆ การไม่เห็นอกเห็นใจกันนะคะ การอยากที่จะเอาชนะใจกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาได้ในความสัมพันธ์เนาะ เป็นช่วงเวลาของการที่กลับมาคุยกัน กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับเข้ามาปรับนู่นปรับนั่นปรับนี่ปรับทัศติ ทัศนคติเพื่อเรียนรู้ตัวตนของกันและกันมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะคะ อ่ะ ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณ คุณฟังแล้วเรารู้สึกมันใช่พลังงานมันตรง เดี๋ยวไปฟังกันต่อนะ ต่อไปเมย์จะดูการอ่าโดยพลังงานของคุณนะคะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ มาดูว่าเป็นยังไงเนาะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ โดยการดูไพ่ทาโร่เนาะ มาดูว่าตอนนี้พลังงานคุณเป็นยังไงบ้าง ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมย์อาจจะพูดเรื่องอื่นแทรกอย่างเช่นแบบเอออาจจะมีถ้ามันเด่นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมย์จะพูดขึ้นมานะคะ เพราะว่าเมย์ก็จะเอาพลังงานแล้วแต่พลังงานตามหน้าไพ่เนาะ เมย์จับพลังงานได้เมย์ก็จะบอกนะคะ มาดูค่ะว่าตอนนี้พลังงานชาวราศีธาตุน้ำเป็นอย่างไรชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Swords เป็นช่วงเวลาของการลุยนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ตัดสินใจผิดพลาด ตัดสินใจด้วยอารมณ์ใช้คำพูดแรงๆด้วยอารมณ์อันนี้ต้องระวังนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ รู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจ รู้สึกอยากจะพัก อยากจะยอมแพ้ แต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ ใจหนึ่งก็ยังอยากสู้ต่อ ยังอยากไปต่อ ไพ่ Strength เมย์รู้สึกว่าพลังใจของคุณตอนนี้มันค่อนข้างล้านะนะคะ ค่อนข้างเหนื่อย The Hierophant นะคะ โอเค คุณเองอยากที่จะ มันเหมือนพลังงาน ถ้าสมมติ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานของคุณตอนนี้อาจจะลดเหลือสักประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเมย์รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณน่าจะไปสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไปไฟกับความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องสู้ตลอด จะต้องเหนื่อยตลอด มีปัญหากันตลอด ทะเลาะกันตลอด มันเป็นเรื่องราวที่ทะเลาะกันเดิมๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ แต่ว่าปัญหามันยังไม่ได้คลี่คลาย หรือว่ามันยังไม่ได้แก้ไขไปอยู่ในจุดที่ตัวคุณเองต้องการ อาจจะหมายถึงเรื่องงานด้วย บางคนคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องงานได้นะคะ แต่ว่าพลังงานหลังจากนี้ของคุณค่อนข้างดีนะ คุณเองสามารถที่จะ ดึงนะคะ ดึงพลังงานความเข้มแข็งจากในใจตัวคุณเองได้ นะคะ มันเป็นพลังงานที่โอเค ในอดีตเหนื่อยก็จริง แต่ว่าปัจจุบันคุณเองดูยืนได้ด้วยตัวเอง ดูว่าแบบโอเคยืน เข้าใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ไพ่ The Strength ขึ้นมา พลังงานของคนที่ strong นะคะ ค่อนข้างมี uh, Six of Wands แล้วก็ The Hierophant เมย์มองว่าอะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณหวังนะคะ มันมีโอกาสจะได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จ อาจจะเป็นเรื่องงานด้วยนะคะ ผู้ใหญ่จะดูแลหรือว่าสนับสนุนนะคะ เป็นพิเศษในช่วงนี้ ไพ่เทมไพ่ The Hierophant กับไพ่ Temple Path ขึ้นมาสองใบเนี่ยเมย์รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับจิตวิญญาณของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณเข้าคุณจะเข้าใจธรรมชาติของตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจแพทเทิร์นการใช้ชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้น ว่าทำไมคุณจะต้องเลือกความรักแบบนี้ ว่าทำไมคุณดึงดูดแต่สิ่งแบบนี้เข้ามานะ เป็นช่วงที่ คุณเองจะเข้าใจแหละว่าเพราะอะไรมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้นนะคะ กับชีวิตตัวเองนะ ขยายไพ่ Knight of Swords ค่ะ Three of Cups สามถ้วยมีโอกาสจะได้เข้าสังคมบ่อยขึ้นนะ ชาวราศีธาตุน้ำมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อน มีโอกาสได้เข้าสังคม มีโอกาสได้ไปใช้เวลาดีๆร่วมกันกับเพื่อน หรือว่ามีความสุขกับสังคมที่ตัวเองมีอยู่ แต่พลังงานของการคิดเยอะคิดมาก ความเหนื่อยล้านะคะ ความกังวลที่คุณเองไม่ชัวร์กับอนาคต ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ ไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จอะ มันยังมีอยู่นะคะ คุณเองก็ยังคิดเยอะคิดมากอยู่นะ ขยายไพ่ Strength Eight of Swords นะคะ อืม คุณเองยังมีความกังวล มีความกลัวในใจนะคะ ที่คุณเองยังเอาออกไปไม่ได้ Six of Wands The Empress บางคนคุณรอให้ใครสักคนหนึ่งเลือกคุณ บางคนคุณรอให้ใครสักคนหนึ่ง พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณสักที แบบให้คุณเป็นตัวจริงสักทีได้ไหม อยากที่จะแบบว่า เออ อยากที่จะให้แบบเขารักคุณมากๆ อะไรอย่างเงี้ย Eight of Cups ว้าว เมย์ได้ยินประโยคนึงลอยขึ้นมาบอกว่า การที่ใคร การที่คุณจะให้ใครสักคนหนึ่งรักคุณมากๆอ่ะ คุณก็ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน คุณต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน คุณต้องรักตัวเองให้มากที่สุดก่อนนะคะ ไพ่ The Empress กับไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาขยายกัน ความรักที่คุณได้รับจากคนอื่นนะคะ คือเป็นความรักที่มาจากตัวเองที่คุณให้ตัวเอง การที่คนอื่นจะเคารพคุณไหมนะคะ มันก็อยู่ที่ว่าคุณเองเคารพและนับถือตัวเองแค่ไหนนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุน้ำนะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Temperance คุณมีโอกาสจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ เป็นคู่เก่าคู่แก่ในอดีต เป็นคนที่มีความผูกพันกันค่อนข้างเยอะ หรือถ้าตอนนี้คุณมีปัญหากับคนที่รักๆเลิกๆกันมาตลอดนะคะ เมย์มองว่ายังก็ยังตัดกันไม่ได้ในช่วงนี้ อาจจะ เป็นช่วงที่พยายามหาจุดตรงกลางให้ความสัมพันธ์นะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักใหม่แล้วจริงจังด้วยเข้ามา อาจจะจริงจังมากกว่าคนที่มีอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ อ โอเค สำหรับคนที่มีคนคุยมีแฟนนะคะ มีสามีมีภรรยา เนาะ มาดูว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ Knight of Swords เป็นพลังงานเดียวกันนะคะ คุณหัวร้อนเขาก็หัวร้อนนะ คุณกับเขาน่าจะมีการ พูดคุย ไม่ใช่พูดคุยสิ อาจจะมีการทะเลาะและใช้คำพูดอะไรแรงๆ บอกเลิกกันนะคะ แบบใช้อารมณ์ใส่กัน ไม่ได้คิดดีๆ ไม่ได้ไตร่ตรองดีๆ นะคะ ไพ่แปดดาบขึ้นมา เขาเองเครียดแล้วก็กังวลกับ กับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา กับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ King of Swords แม้ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่พูดอะไรแย่ๆให้กับคุณนะ น่าจะเป็นสิ่งที่ คุณเองค่อนข้างเจ็บแล้วเสียใจกับ กับคำพูดเขาพอสมควร ถามว่าเขาเองรู้สึก ผิดไหม ไม่มองว่าเขารู้สึกผิด นะคะ รู้สึกผิด แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ เวลาเขาคิดอะไรเนี่ย เขาไม่ เวลาเขาพูดอะไรเขาไม่ค่อยคิดนะคะ คนคนนี้เหมือนเขาเป็นคนที่แบบ บางทีคิดน้อยเกินไปเวลาจะพูดอะไรอะไรเงี้ย เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนได้ ไพ่ Page of Cups เขาคิดว่าอยากที่จะ พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างส่งข้อความดีๆให้กับคนบางคนเขาอยากจะขอโทษคุณนะ The Fool ขึ้นมานะคะ การที่เขาเข้าหาคุณมันอาจจะเป็นอะไรที่ตัวคุณเองอะไม่ได้คิดนะ ไม่ได้คาดหวังว่าคนคนนี้จะมาส่งข้อความแบบนี้ให้กับคุณ คุณเองไม่ได้คาดหวังว่าตัวเขาเองจะมาขอโทษคุณนะคะ อ่ะ ขยายไพ่ Nine of Swords Five of Wands นะคะ <laughs> ใช่จริงๆด้วยทะเลาะกันของเขาทะเลาะกัน ทะเลาะกันรุนแรงด้วยนะ อืม ขยาย Eight of Swords ค่ะ Three of Cups บางคนอาจจะเป็นเรื่องมือที่สาม เป็นเรื่องของการหึงหวง อาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองชอบเข้าสังคม หรือเขาชอบเข้าสังคม แล้วมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในเรื่องนี้ นะคะ ขยายไพ่ King of Swords หน่อยดูสิ The World เขาคิดว่าณเวลานั้นเนี่ย เขาคนคนนี้เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาพูดออกไปมันเป็นสิ่งที่ถูกแล้ว มันเป็นสิ่งที่ควรจะพูดแล้วนะคะ แต่ว่าพอ พอเวลาผ่านไป พอคุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะ ไม่รู้สึกว่าเขาดันรู้สึกว่า จริงๆเขาควรที่จะพูดกับเราดีกว่านี้ หรือว่ามันควรที่จะเป็นอะไรที่ซอฟต์กว่านี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดกันแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ พออารมณ์เย็นลงนะคะ Page of Cups Seven of Coins นะคะ ขยายกัน เขารอนะคะ รอให้คุณใจเย็นลง รอให้สถานการณ์มันนิ่งนะคะ รอให้แบบ รอให้เขาใจเย็น รอให้คุณใจเย็น รอให้เรื่องราวมันสงบก่อน ถึงที่จะตัดสินใจที่จะติดต่อคุณมานะคะ อาจจะเป็น เจ็ด วันนะคะ เจ็ด สัปดาห์ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ Queen of Cups ขยาย The Fool เขายังรักคุณอยู่นะ แต่เมย์รู้สึกมันเหมือนเขาเพิ่ง เหมือนคนที่เพิ่งรู้สึกได้ว่าเออจริงๆเขามีความรู้สึกกับคุณอะเพราะว่าไพ่ The Fool กับไพ่ Queen of Cups ความรู้สึกเนี่ยความรักนี้ความรู้สึกชอบหรือพึงพอใจนี้อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ตัวเขาเองไม่ได้ทันตั้งตัวเขาอาจจะคิดกับคุณแค่แรกๆเขาอาจจะคิดแค่ว่าอยากที่จะ have fun อยากที่จะคุยไปเรื่อยๆไม่อยากจริงจังไม่อยากที่จะชัดเจนกับใครยังไม่ได้อยากที่จะมีใครเป็นแฟนแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพอไม่มีคุณพอทะเลาะกันพอมีปัญหากันอะไรเงี้ยเขาเขาก็รู้สึกว่าเออพอไม่มีคุณชีวิตมันมันเหมือนมันขาดอะไรไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็น่าจะมีความรู้สึกผิดปนอยู่ในในในความรู้สึกเขาด้วยนะคะตอนนี้ใต้สำรับเป็นไพ่ The Strength เขาเองกำลังรวบรวมความกล้ากำลังรวบรวมกันแรงกายแรงใจนะคะหรือบางคนเขากำลังที่จะพยายามที่จะเอาชนะอีโก้ของตัวเองอยู่ชนะกำแพงของตัวเองที่เขามีให้กับคุณมีให้กับความรักอยู่นะคะเพื่อที่จะติดต่อคุณมานะแต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ยเมย์มองว่าตัวเขาเองน่าจะรอก่อนรอให้สถานการณ์มันนิ่งบางคนอาจจะไม่ได้คุยกันมาเป็นเดือนแล้วนะคะบางคนอาจจะไม่ได้คุยมาเป็นอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อะไรเงี้ยคุณเองก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาถึงนิ่งอะไรเงี้ยเขานิ่งเพราะว่าตอนนี้เขาเองกำลังสู้กับตัวเองอยู่ความอ่าความรู้สึกที่เมย์ได้จากคนคนนี้เมย์รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ยอมใครง่ายๆหรอกนะคะไม่ได้ยอมใครง่ายๆไม่ได้ยอมลดอีโก้ตัวเองเพื่อขอโทษใครง่ายๆแต่เมย์มองว่ากับตัวคุณเนี่ยเขาดันมีความรู้สึกว่าเขาควรที่จะขอโทษเขาควรที่จะเข้าหานะคะอ่ะโอเคต่อไปมาดูว่าถ้าคนคนนี้บอกอะไรกับคุณได้เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรคะคนคนนี้ถ้าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเขาอยากจะบอกอะไรคะไพ่ใบนี้นะคะปลิวออกมาเลยนะคะ I wish I could take back my words เขาบอกว่าอยากจะเอาคำพูดของตัวเองคืนนะวันนั้นสิ่งที่พูดไปกับคุณนะ <laughs> เป็นพลังงานที่ไม่ได้เลยนะสำหรับเขาอะนะอืมวันนั้นน่าจะพูดอะไรทำให้คุณเสียใจไปนะคะ Finding out the truth crush me Finding out the truth เมย์บอกว่ามันเป็นความจริงที่ที่มันเป็นความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณแหละแล้วมันเหมือนทำให้เขารู้สึกว่าแบบไม่คาดคิดมาก่อนว่าแบบตัวเองรู้สึกอย่างนี้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I replay our conversation over and over เขาว่าย้อนแชทนะคะวนอ่านสนทนาวนอ่านบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาตลอดอารมณ์เหมือนไม่น่าเลยวันนั้นไม่น่าพูดแบบนั้นเลยแล้วทำไมวันนั้นพูดแบบนั้นทำไมวันนั้นทำร้ายจิตใจคุณขนาดนั้นอะไรเงี้ย I look for you everywhere นะคะเมย์มั่นใจว่าเขาน่าจะพูดอะไรแรงๆใส่คุณอืมประมาณนั้น เขามองว่าเขาอะมองหาคุณในทุกๆที่ที่เขาไปนะคะ I speak you speak to me you speak to me through music นะคะ เขาบอกว่าคุณกับเขาอาจจะมีเพลงที่แชร์ร่วมกัน พอได้ยินเพลงนั้นอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขาคิดถึงคุณเนาะ I wish I had treated you better เขาบอกว่าในวันนั้นเขาน่าจะ treat คุณดีกว่านี้ ดูแลคุณดีกว่านี้นะคะ พูดกับคุณดีกว่านี้อะไรเงี้ย อืม Oops I am starting to understand our connection เขาเริ่มเข้าใจอ่า connection ระหว่างคุณกับเขามากยิ่งขึ้นนะคะ Sometimes I stay awake <laughs> thinking about you บางคืนเขาบอกเขานอนไม่หลับเพราะว่าเขาคิดถึงบทสนทนาที่คุณกับเขาคุยกัน คิดถึงเรื่องราวของคุณกับเขาวนไปวนมาแล้วนอนไม่หลับ The timing wasn't just wasn't right for us เขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เวลาระหว่างคุณกับเขาว่ามันไม่ใช่จังหวะมันไม่ได้ I left when I saw you with someone บางคนเขาเลือกที่จะหายไปเพราะเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นนะคะ หรือบางคนเขาอาจจะเพิ่งรู้สึกได้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับคุณตอนที่เห็นคุณมีคนอื่น หรือว่ามีคนเข้าหาคุณก็ได้ Just being near you is intoxicating นะคะ เขาบอกว่าการที่อยู่ใกล้ๆคุณอ่ะมันไม่ toxic อ่ะ มันรู้สึกดีมากๆเวลาอยู่กับคุณนะคะ อยู่กับคุณแล้วสบายใจ อยู่กับคุณแล้วมีความสุขนะ อ่ะ ต่อไปมาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำ Religion Factor นะคะ Your love life is influenced by your religion upbringing บางคนศาสนาต่างกัน ความเชื่อต่างกัน เนาะ True love this is a romance of a lifetime นะคะ Love yourself first. Your self-respect make you more romantically attractive. Flirt นะคะ Extend your light-hearted energy to others. อีกหนึ่งใบค่ะ Chemistry there is strong magnetic attractions here. ใต้สำรับเป็น honeymoon นะคะ Enjoy the bliss of holiday time together บางคนคุณมีโอกาสจะได้ไปออกเดท จะได้ใช้เวลาร่วมกันวาเลนไทน์ เมย์รับรู้เลยว่าบางคนคุณจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างวันวาเลนไทน์นะ อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะคะ ที่อาจจะมาอยู่ในเซอร์ไพรส์นะ ดอกกุหลาบมาหน้าบ้านอะไรเงี้ย มาบอกความรู้สึกว่าเขารู้สึกไงกับคุณ บางคนคุณอาจจะถูกขอเป็นแฟนในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ อันนี้พลังงานของเมย์ได้ที่เมย์ได้นะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณแล้วคุณได้เซอร์ไพรส์จริงๆวันวาเลนไทน์ อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ให้เมย์ใต้คลิปนะคะ อ่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือว่า ยังไงก็แล้วแต่ให้คุณรักตัวเองก่อนนะคะ พลังงานที่เมย์พูดกับคุณไปต้นคลิปเลยว่าการที่คุณเองอยากจะให้คนอื่นรักคุณยังไง คุณต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ประมาณนั้นเนาะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ เข้ามาชอบคุณ แล้วมีโอกาสที่ความรักที่คุณเจออยู่ หรือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาเป็นรักแท้ของคุณ คุณกับเขามีเคมีตรงกันมากๆนะคะ เคมีแบบเข้ากันมากนะคะ มันเหมือนกับตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดอะไรเงี้ย รู้สึกดึงดูดกันมากๆระหว่างคนกับเขา แต่บางคนมันมีความแตกต่างทางความคิดนะคะ มีความแตกต่างทางการใช้ชีวิตนะคะ นะคะ แล้วก็แบบเป็นพื้นเพข้างหลัง background ในชีวิตบางคนมาจากคนละที่นะคะ คนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ การเลี้ยงดูต่างกันนะคะ ทำให้เข้าใจไม่ตรงกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปมาดูว่าไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรัก ว้าว ไพ่สวยมาก หมายเลข ยี่สิบแปด นะคะ The Reunion of Hearts A Love Connection Defies Explanations ไพ่บอกว่ามันเหมือนการที่สองหัวใจที่รักกันอ่ะ จะได้กลับมารู้ มารู้ มา <laughs> มา reunion กันนะคะ มันเหมือนสุดท้ายแล้วความรักอ่ะ จะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างเองนะ หมายเลขเจ็ดนะคะ The only thing that's real is love นะคะ Shift your focus back to love ให้บอกว่าอยากที่จะให้คุณโฟกัสกับความรักนะคะ เรื่องอื่นที่มันไม่ดี เรื่องอื่นที่มัน มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปโฟกัส โฟกัสแต่สิ่งดีๆ โฟกัสแต่พลังงานบวกๆ แล้วก็ความรักนะคะ โฟกัสกับการรักตัวเองด้วยนะ อย่าลืมนะ ชาวราศีธาตุน้ำ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข สี่สิบเจ็ด physical touch นะคะ เอ่อ tender touch can mean so much นะคะ เมย์รู้สึกว่า เนี่ย สิบสี่ สิบสี่ กุมภาเมย์ว่าคุณอะบางคนคุณจะถูกใครสักคนคุกเข่าขอแต่งงาน หรือคุณอาจจะถูกใครสักคนคุกเข่าขอเป็นแฟนได้นะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าก็คงไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่เมย์ก็อยากให้ทุกคนที่เป็นชาวราศีธาตุน้ำสมหวังนะ อยากให้ทุกคนสมหวังมีความรักที่ดีจริงๆ ซึ่งเมย์ก็เข้าใจแหละ บางครั้งอ่ะ การเจอความรักที่มันแย่มันทำให้เราเหนื่อยแค่ไหนนะคะ โอเค มาดูว่าไพ่ The Rose Oracle นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรักนะ Temple of Rose อุ๊ปส์ อ่ะ อย่าล้มนะเธอ แจกันดอกไม้ไม่จะล้ม เอ่อ The Temple Path กับ The Temple of Rose เมย์รู้สึกว่ามัน connect กันนะคะ Ancient Powers Expressions นะคะ Activations Sacred Code นะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้ มันเป็นพลังงานที่คุณเองไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรอก มันเป็นพลังงานเก่าแก่ ความรักระหว่างคุณกับเขาเมย์รู้สึกว่ามัน มัน go beyond this lifetime คือมันรู้จักกันมาก่อน มัน มันเหมือนกับคนที่ผูกพันกันมากๆอะค่ะมาก่อน ดังนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขากำลังพยายามสอนคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ สอนให้คุณเข้าใจตัวเอง สอนให้คุณเข้าใจความรัก สอนให้คุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในโลกใบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านนะคะของชาวราศีธาตุน้ำเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆนะที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ